ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ว่าอะไรนะ
ไปไหม
ไม่เป็นไรพี่
มีขอยืม
แอตเตอร์อะ
หนูเองหนูไป
รถหน่อยมีปะ
ไปไปไป
หนู
โซ่ไปไหนอะโซ่แคทเหรอ
ไม่รู้อ่ะถามไม่ได้บอกเลยนะโอ้โหโอ้โห นี่ไงโซ่ไปไหน <laughs> ไม่ตายโซ่
ไปอีกรอบนึง
โซ่เอาเหมือนกับแล้วด้วย
แม่งบอกว่า เอารถมาเอารถมาเธอไม่ต้องแล้วไปเลยไปเลยเอารถมาอยู่นั่นน่ะ
น่านโดน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมีเบิกมอไซค์ให้อีกคันไปแป๊บนึง
ไปเลยไปเลยไปล่างเลย
แบบ เออโอเค แอตเตอร์อันนั้นอ่ะ อัดเสียงในโทรโอ้โห อยู่ไหม
ครับผม
อันนั้นอะอัดในโทรศัพท์ได้เลยนะส่งมาให้น่าจะได้นะ ลองดูตัวอย่างอันที่ส่งอ่ะเป็นอ๋อ เกือบ
ได้ค่ะอ๋อคือส่งในช่อง
เดี๋ยวถามให้อีกทีว่าส่งยังไงแต่ว่าลองไปดูดูก่อนแล้วก็ตามนั้นเลยตาม feel
ได้ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวค่อยคุยกัน ไป ว้า เพิ่งจะซ่อม แอตเตอร์ทำอะไรต่อ
ยังไม่มี plan เลยครับน่าจะไปฟาร์ม
มีคนจะมาสมัครคนเดิมไม่รู้แอตเตอร์เจอยังแต่ว่าเหมือนเขาจะไปศัลยกรรมก่อนเดือน
คือยังไงนะคะ
มีคนจะมาสมัคร แล้วทีเนี้ยเขาเหมือนเขาจะลาไปศัลยกรรมก่อนเดือนหนึ่งไปเก็บ AED ด้วย ก็เลยคิดอยู่ว่ายังไงดีต้องถามเขาว่าแบบเขาว่างไหม ไม่งั้นเขาเออเอาไงดีอ่ะเดี๋ยวคนสัญญกรรมเดี๋ยวที่เขาจะพักลาเขาจะมาคุยอ่ะชื่ออะไรนะเวกัสอ่ะ
แม่เขาไปเดือนไหนล่ะ
เนี่ยก็เดี๋ยวรอถามไงแต่ว่าช่วงนี้เขาว่างอยู่อะถ้าจำไม่ผิดนะ
เออก็ให้มาก่อนก็ได้ถ้าเขาแบบไอ้ถ้าเขาไปทำ
เออแล้วลาอันนั้นก็ว่ากันปะ
ใช่ก็ให้เขาให้คนมาแทนเขาไงตอนเขาลาได้อยุถ้าเขามีเวลา
เออก็เนี่ยรอดู
ว่าง มาแทนก่อนจะได้มีคนเล่น AirDrop
ทุก
แต่เมื่อกี้โจ้สงสัยโจ้ชนเหรอ
โอ้โห
เออโมโหไอ้ดิอ่ะ
โซ่ แม่กับเหมยอะคือแบบโซ่อยู่ไหนวะโซ่อยู่ไหนสักพักปุ้มรถแท็กสีขาวโอเคกูรู้แล้วใครไอ้เหี้ย
รู้แล้วว่าโซ่อยู่ไหน รู้แล้วว่าโซ่อยู่ไหน
รอเจอเพื่อนก่อนไหมแอตเตอร์
ได้ครับผม
เหนื่อย คน
ไม่ใช่ไม่แต่งตัวเหมือนกันอะเป็นแฝดกันเหรอ
เราไม่ได้นัดหมายกันด้วยเราใช้กระเป๋าเหมือนกันด้วย
มันไม่มีอะไรน่ารักอ่ะมันอ้วนอะ
ใช่
ผิดกางเกงแล้วมันตลกอ่ะ
เออ
มันอ้วน
เออแฝดสามปะเนี่ย
ไปเปลี่ยนผมแล้วนะ จำให้ได้นะ
เอ้า
อ่ะ
งง
เปลี่ยนทรงด้วยหรือเปลี่ยนสีด้วย
อะไรอ่ะพี่ 90
เปลี่ยนร่างทรงทั้งสีอ่ะ
โอ้โห
โอเค
ยังก่อน
จำรอยสัก
จำได้เหรอ
ไม่คอไงไม่มีใครสัก
ไม่ได้หรอก
คอปะ
นี่ไง เออไอเต้มีรอยจูบ
<laughs>
ไอแฮมก็มีรอยจูบไม่ใช่เหรอมีปะ
มีครับน่าจะมีมั้ง
โปรโมทเหรอ
อันนี้คืออะไรถ่ายรูปกันเหรอ
คือถ่ายรูปเหรอ
ไม่รู้
เออ เออว่ะแรกทำไมเนี่ย
ไปอยู่ตรงหน้าเลนไหมหรือจะไปเหมือถ่ายรูปตรงนี้มา วันพรุ่งนี้วันพุธใช่ปะ
ใช่ครับผม
สรุปเล่นเกมอะไรดีอะ
พี่อยากเล่นเกมอะไร
คุณต้องเล่นเกม เล่นเกมใหญ่ๆไม่ได้นะโซ่คอมไม่ไหวว่ะไอเกมเดียวก็จะตายละ
วาดรูป กับเกมเป็ดไหวปะเกมเป็ดไหวปะ
เอ็มเคขอไปคิดก่อน
หนูเล่นเกมเป็ดไม่เป็น
ใช่แต่ มันเล่นเล่นได้
เอาไงหรือเอาวาดรูปก่อน น่าวาดรูปอะไม่ต้องโหลด
วาดรูปมันตลกนะมี เล่นใน Discord อ่ะ อุ้ย
ได้
เล่นในนิตยสารอ่ะ ไม่ได้พูดนะครับเมื่อกี้ใครพูด
ทำเพื่ออะไรอะ โซ่ถ่ายรูปดีใครก็ได้ถ่ายรูปมือแบบนึง
แป๊บนึง เอ้ยแล้วจะดันทำไมอ่ะอ๋อ
พี่เมย์สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เนี่ยครับ
พี่แม่มือ
แฝดหนึ่งสองสามแฝดสี่
อ้าว
นี่ไงแฝดเนี่ย
น้องเหมยใช่ไหมล่ะเหมยเหมย
ใช่แล้วพี่จำหนูได้ไงอ่ะ
ไม่จำได้ว่าหนูเป็นแฟนน้องทีน้องตีอะไรนั่นน่ะ
โอ้โห
มันไม่มีอะไรมากกว่านั้นหนูอย่าไปคิดอะไรนะ
หนูหนักใจว่ะ
มันเป็นเด็กกวนตีนอ่ะ
เนี่ยป้าไอโซ่อะ
ป้าใครนะ
ป้า ป้าโซ่
อ้าวเหรอ
พ่อหนูเอง
กรรม พ่อหนูหนักเคยโดน
หนักจริง
แฟนแฟนพี่ไปแบบไปหาเรื่องอยู่อะตอนนั้นอะ
ถามว่าเริ่มสนิทกันยังก็คุยกันมากขึ้น ฮะ เหมยมีแฟนเหรอ
ไม่ใช่
พี่แม่สวัสดีค่ะ
มาละ สวัสดีครับ
อันนี้ใครครีมเหรอใช่ไหม
โอ้โหให้พูดอีกทีไหนแอตเตอร์ลอง
เอสเตอร์
พี่น่าจะยังไม่เคยเจอ
พูดดิเอา
แอสเตอร์ครับผมสวัสดีค่ะ
ฮันเตอร์เหรอ
แอสเตอร์
อ่าเอเตอร์
ครับผม
สวัสดีครับชื่ออะไรกันครับ
ครับผม
เอกา ตอนนี้ว่างหรือเปล่า
ว่างครับ
ว่างถึงตอนไหนนะ
ว่างเท่าที่พี่จะให้ว่างอ่ะ ให้ว่างถึงกี่โมง airdrop ตีหนึ่งใช่ไหม
มาและอะไรนะ
airdrop ตีหนึ่งใช่ไหม
เอ่ม เปล่าแบบว่าว่างหมายถึงว่าที่จะไม่ว่างอ่ะคือช่วงไหนนะแบบวันไหน
ตั้งแต่19
19
ใช่
19ถึง
ถึงประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
แต่ว่า พักแบบ ส่วนมากไม่รู้อ่ะมันทำครั้งแรกอ่ะ เขาน่าจะ2 อาทิตย์กำลังดีขึ้นไหม
2 อาทิตย์ก็คือนอนเฉยๆ
ใช่
ไม่ละถ้าสมมติแบบพอไหวเออแต่มันก็ไม่น่าไหวปะมันถ้าสักอาทิตย์หนึ่งแบบมาเล่นแค่ airdrop ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ได้คิดว่า
แค่นั้นถ้าแค่นั้น
จะ ถ้าไม่ไหวจะบอกเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าไหวก็จะเข้าเลย ไหวไม่ไหวก็จะบอก โอเคไหม ได้ไหม
ได้เพื่อนเพื่อนว่าไง ให้สัมภาษณ์เลย
หนูมาสัมภาษณ์ค่ะ
เออสามารถ
ผมยาวไหมผมยาวไหมคะอันนี้
<laughs>
4 วันที่จะไม่ว่าง
กิบ เอ๊ะใครถามหน่อย
อืม
ถามบ้างสิ หมายถึง
อ๋อหมายถึงว่า
หนูโอเคถ้ามีเวลาแบบว่าเล่น
ให้หนูหนูอะถาม
airdrop นั่นแหละ แค่อยากได้คนเล่น
ใช่ใช่ครับ
airdrop
ใช่คือตอนเนี้ยแกงอยากได้คนเล่น airdrop แบบทุ่มหนึ่ง ตีหนึ่งก็ด้วยก็จะดีมากแต่บ่ายสามคือไม่ได้ถูกไหม
ไม่สามไม่น่าได้
อืมก็ได้แต่ว่าที่หลักๆอะอยากได้ทุ่มหนึ่งให้แบบมาพร้อมๆกันบ้างอะไรเงี้ย
แต่ช่วงเนี้ยก่อนถึง19บ่ายสามได้สิ
อืม
แต่พรุ่งนี้ไม่อยู่บ้านวันหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดว่าสมมติเข้ามาแล้วแล้วที่ต้องลาอย่างเงี้ยส่งเงินแก๊งได้ไหมหรือว่าไม่ได้แบบมี
อ๋อ
พอมีส่งไหม
อ๋อลาล่วงหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าลาไปแล้วแบบ
ใจน้องฟ้าจะมองดูมาว่า
มีส่ง
เอ๊ะเขาสัมภาษณ์คนอยู่ไม่รู้
บายบายสาระสาระ
แต่แป๊บนึง
ความเลยไม่รู้ความเลย
อ๋อสัมภาษณ์อยู่เหรอ เขาชื่ออะไรอ่ะ
ตอนนี้มี500,000อ่ะมันหมดกับไม้ไปอ่ะ
<clears throat>
แล้วอันนี้ได้ไหมยัง
แต่ก็ยังบวกสี่อยู่ตีไป30ทีอ่ะบวกห้า
อืม
แบบเกมหมดเลยอ่ะตอนเนี้ย
พี่90มาไวเนาะ
ฮะมากับไอ้ไบร์ทเนี่ย
ตอนเนี้ยที่หลักๆเลยอะคือ
อ๋อ
แค่เรื่อง AirDrop กับส่งเงินแก๊งถ้าเกิดอันนี้ได้ก็ไม่มีปัญหา
ไบร์ทใบเหลืองที่ใบแดงคืออะไร
อืมเรื่องเงินกันไม่น่าติดอ่ะกันมีเรือแล้วมันบูทเงินไว
อ๋อก็คือ
ใช่มีเรือสองลำน้องๆก็ยืมได้ลำหนึ่งเหมือนกัน
ยืมครับยืม
ได้ยืมได้
กูอายว่ะ อันนี้คือให้ยืมเหรออ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่ง
ให้ ให้ยืมลูก
อีกอันหนึ่งลงดันอ่ะคือมันต้องลงทุกวันนะดิแต่7 นาทีอ่ะ
อ๋อกี่โมงอ่ะ
ใช่
อืม
ก็มันแล้วแต่ตี้ว่าจะลงคือมันก็จะมีตี้หลัง airdrop เลย1 ทุ่ม
อ่า
ก็คือตี้โอเวอร์ที่วีด้าลง กับแบบ ก่อนรี5 ทุ่มหรือว่าแล้วแต่แก๊งแล้วแต่เพื่อนที่แบบจะชวนไปลงแล้วก็อาจจะมีแบบหลังรีอะไรเงี้ย
อืมแล้วคู่เขาครบไหม
ส่วนใหญ่ก็ไม่ครบนะไปแจมได้มันแล้วแต่วันใช่
มันแล้วแต่คนขาดเลยเขาบอก
อ๋อแล้วแต่เรา
ใช่
ไปดูให้
คุยกับเพื่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่คือตอนนี้หลักๆแค่ หลักๆก็ลงโอ้
อุ้ยค่าปรับนะนี่ค่าปรับนะนี่อันนี้
30,000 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 30,000
โอ้
ค่าปรับนะค่าปรับนะ
ไม่ได้กอดอ่ะ
ไหนบอกค่าปรับเออมีอะไรบ้างกฎแก๊งอะไรอย่างเงี้ย
หน่อยอ่ะ
กฎแก๊งมีแค่ห้ามใส่ชุดกอดกับอุ้มผู้ชาย
ใจเองเลย
อ๋อ
แต่ไม่ได้กอดแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้โดนนะ
คนในแก๊งเดียวกันก็โดนเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ไม่ผมดังยังอ่ะ
ในแก๊งไม่เกี่ยวเป็นเพศตรงข้ามอ่ะ
พี่
เพศตรงข้ามโดนหมด
ดังแล้วเหรอ
ตอนก็ห้ามอุ้มห้ามให้เขาอุ้มห้ามอุ้มเองด้วย
อ๋อเพศตรงข้าม อ๋อ
ใช่ถ้าเกิดว่าเห็นในนี้หรือว่าจะเห็นข้างนอกก็แบบไอ้สัส
สลับหมดแล้วใช่ปะ
ไม่ใช่
เนี่ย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 
เนี่ยเนี่ย
เนี่ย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 
90วิ่งไปไหนอ่ะ
ก็ถ้าเห็นหรืออะไรแบบก็แคปมาแล้วก็ได้ครึ่งหนึ่งเข้าแก๊งครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ แล้วก็จะมีแบบพวกลาปกติเลยถ้าไม่ลาก็ปรับเงินอะไรอย่างเงี้ย
แม่มาแล้ว
ครับแป๊บนึงนะ
โอเค
ไหน
ได้จบปะ
แหนมไปไหนมาอยู่ด้วยกันสิ
อะ
เปล่าแป๊บนึงคือแป๊บนึงคุยกับเพื่อนใหม่อยู่เนี่ย
ลองกด enter ดูหน่อยดิ
คุยแล้ว
กด enter นะ
ไม่กดอย่ากดนะใครอย่าไปกดเชียร์
กดก็ค่าปรับเลยแหละ
ใช่หลักๆอ่ะถ้าเกิดว่าเวกัสโอเคอ่ะก็เข้าได้เลยแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่โอเคก็
เอ้ยเอ้ยมีคนจะเข้าหนึ่งคนอ่ะพี่
กัน กันโอเคเดี๋ยว
เป็น
ใคร
เพื่อน
อืมโอเคไหม
คือเพื่อน OC หนูมันฝากให้มาคุยอ่ะแต่ว่าให้เขามาคุยไหมล่ะเขามี M9 กับไม้สามอ่ะ
ได้ได้แต่เอาคนนี้ให้จบก่อนแมมทีแล้วก็เรื่องแมมต่อแป๊บนึงนะ
โอเค ได้ได้
อะไรนะเวกัส
ถ้าเพื่อนโอเคกันก็โอเคอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มีรถแล้ววิชั่น แต่ว่ารถประกอบรอรอบหน้า
อ๋อ แต่ก็คือสามารถแบบ ฟาร์มส่งได้แล้วก็ขึ้นไม้ไปด้วยได้ถูกไหม
ได้ก็ต้องบูนเงินอ่ะเงินมันหมดไปกับบวกห้าหมดเลยอ่ะ ของก็หมด
อ๋อ ก็นั่นแหละก็ถ้าเกิดว่าว่างตามที่แม่บอกอ่ะก็เพื่อนน่าจะไม่ติดอะไร
เนี่ยแล้วพี่ก็ต้องรับให้ได้นะอยู่กับสังคมคนเลื่อนๆแลนแดงเนี่ยมันไม่มี
อืม
อ๋อ
คนปกติอ่ะ
เลยดิ
หนูเป็นกระสอบทรายทุกวันเลยพี่สนใจมาเป็นแทน
รับได้ไหม
จริงเหรอหนูเป็นอ่ะดีแล้วเดี๋ยวพี่ช่วย
หนูไหม
แหม่มไม่ให้ออก คุยก็ไม่ให้ออก
เออไม่ <laughs> เดี๋ยวคุยกันก่อนพี่คุยกันก่อนคุยกันก่อน
อืม
โอเคหรือเปล่าแต่ลาก็คือประมาณ2 อาทิตย์แต่ถ้าภายใน2 อาทิตย์ไหวก็คือมาเล่นได้ปกติถูกไหม
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยคุณว่ะ
เพื่อนโอเคไหม
ฮัลโหลครับชื่ออะไรครับเนี่ย
โซ่ไปไหนวะเนี่ย
ว่าไงมาโยม
โอ้โห
ค่ะมะยม
<laughs>
เคยเล่นแก๊งป่ะนะ
เคยครับเล่นเฮกเตอร์แต่ว่าไม่ได้เล่นที่
อาทิตย์
Downtown นะเล่นกับป๋ามาสองสามปีเลยอะไม่เคยอยู่ยิงล้วนครั้งเลย
แนะนำตัวใหม่ได้ไหมแบบ เอาใหม่ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเพื่อนบางคนไม่ไม่โอเค
โอเค สวัสดีครับชื่อเวกัส IC 20 OC 25แอปเด็กอยู่ เมื่อก่อนเล่นแต่ไม้ครั้งนี้เพิ่งมาเล่นมีดก็พูด เมื่อวานลองให้อะไรนะพี่ชื่ออะไรนะพี่ซัมเมอร์เขาเทใช่ไหมให้บูทเพื่อนกับบูทลงก็บูทได้
อือฮึ
แต่ก็จะไปซ้อมบ่อยๆอ่ะเพราะว่ามันก็จะได้ช่ำๆไง ก็จะมาซ้อมกับเพื่อนๆเนี่ยแหละอะไรแบบเนี้ย
แต่ละคน
พาป้าไปเปลี่ยนชุดใหม่ได้ปะ
ได้ เคยเล่นแก๊ง แล้วก็
เคยเล่นแก๊งแล้วก็แบบว่าเป็นคนแบบ
ไอ้รถใครอ่ะ
รถแค่ไม่รู้ปลาเอาไปเลยครับ
คอยตามน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปกับป้าไปด้วยดิ
ประสบการณ์อุ้มยังไม่เคยอุ้มอ่ะเล่นประเทศไหนประเทศเขาก็ผิดก่อน
ไม่ลูกเดี๋ยวป้ามาไปเลยนะแมรี่
ฮะ
เดี๋ยวป้ามาไปหนึ่งนะ ป้ามาเดี๋ยวป้ามา
เหนื่อยใจวะ มีใครจะถามอะไรไหม
จริง ทำมาโลด
มีแฟนหรือยังครับ
ไหนครับไปไหน
เอิ่ม มีแล้วอยู่เอ็กดี
แม่เองใครนะ
ชื่อกระหล่ำ
ไป
พี่มีบ้างไม่มีบ้างอ่ะพี่ประสาทอ่ะดิ
มีมีมี
อุ้ย
มีคนถามว่าขับรถเก่งไหม
มี
อะไรดิ
ป้าหนูอยากคุยด้วย
อะไร
ปลาไหน
นี่ไง ป้าลูก้า
สัตว์
เอ้า
สัตว์
อ้าว
โซดามันดี มีใครมีอะไรจะถามเพื่อนหนึ่งไหม
ไอพี่แม่ถ้าพี่แม่กัดเข้าคือเข้าบ้านหนูถูกไหม
เอ่อใครออกนะกี้ออกกี้อยู่บ้านเหมย
พี่กิกี้ออก
พี่อยู่บ้านหนู
ใช่ปะ ใช่ก็เข้าแทน
หนูขอให้พี่เวกัสไม่ลาซ้อมได้ไหมบ้านหนูมีหนูคนเดียวแล้ว ตอนซ้อมแล้วหนูเหงาอ่ะ
ได้เวลาไม่ลาก็แค่ไอ้ช่วงที่พี่พักฟื้นนั่นแหละ เดี๋ยวพี่ฟาร์มเงินทิ้งไว้เอิมส่งเออส่งเงินอาทิตย์ละ300,000จริงไหมอันหรือว่าโดนหลอกมาวะ
องศา
ตอนนี้โดนหลอกละ ใช่ว่าเหมยโดนหลอกเลยฮะทุกคน
เท่าไหร่เท่าไหร่พูดมาเลย
ตอนนี้ห้า
5 ล้าน
ถูกพี่5 ล้าน
ถูกต้อง
เอาดี
อเล็กอ่ะเนี่ยเล็กนี่
ไหวหรือเปล่า
เลยเหรอโอเค กูไม่รอบเมืองแล้ว กูไปเรือดีกว่า
พี่ถ้าสมมติ5 ล้านจริงหนูก็ไม่
กูก็ไม่อยู่
แล้วเรือให้ยืมจริงปะเนี่ย อันนี้คือเรือให้ยืมจริงปะ
คือ18819
สรุปสัปดาห์ละ500,000ป่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้ห้าแต่ว่ามันไม่เกินนั้นนะก็คือจะแล้วแต่
ไม่ใส่กันแล้วก่อน
แล้วติดตาม
ฮูดไอ้นี่ก็ฮูด
ใช่ใช่ใช่
น้องเฟิร์สทำ
แต่ถ้ามีฉุกเฉินก็อาจจะแบบคุยวิด้ามีอะไรจะถามเพื่อนไหม
วันผมมีแต่ไม่
ผมมาทวงหนี้จากคุณแหม่มครับ คุณแหม่มครับเมื่อไหร่
คือถ้าสมมติว่า
จ่ายครับ100,000
คือใส่เกาะแก๊งแต่ว่าไปอุ้มผู้หญิงอ่ะจะโดนปรับ
แล้วเล่นเกม
มาเก็บ
เล่นแบบว่าตู้เกมกันบ้างไหม
คือถ้าสมมติว่า
ก็หลังนี้ก็ชวนเพื่อนได้แต่ว่าเดี๋ยววันพุธมี fam time
ถ่ายรูปได้อ่ะ
เพราะว่าเวลาแบบเล่น
ถ่ายรูปได้ปุ๊บ
ใช่ไหม
เองก็จะโดนปรับ30,000รูปละ30,000
กันได้อะ
ไอ้ดีเบาๆดิ
ก็คือถ้าส่วนไหนเป็นของแก๊งก็คือห้าม
เนี่ยในวันพุธเดี๋ยวมี fam time
ใส่เกาะได้ป่ะพี่
เราน่าจะไปเล่นเกมนอกกันโอ้
ยามพี่แกนพี่แกนจะดีครับพี่แกน
ไม่อุ้มใครอยู่แหละอุ้มผู้ชาย
หนูล้มเนี่ยหนูเจ็บนะเว้ยขาหักทำยังไง
มันเจ็บแล้วเว้ย
ไอ้แก้นทำทำไมอะแก้น
มันมายังไงไปเปลี่ยนนามสกุล
มันเหนื่อยนะเว้ย
โอ้ย
ได้แล้วเวกันรีบไหมเดี๋ยวขอคุยกับเพื่อนอีกคนแป๊บนึง
ได้ครับพูดเลย
ได้ทุกคนโอเคไหม มาคุยตรงนี้มาขยับมานี่มา
โอ้
ก็หวานจะด่าเพื่อ
ย้ายมานี่ให้หมดเลยเวกันมาด้วย โอเคว่ายังไง
ตามมาอีกอ่ะ
หมายถึงหนูใช่ไหม
ใช่ใช่
หนูไม่ค่อยว่างด้วยอะพี่แม่อันนี้
เอาพี่
หนูพูดตรงๆเลยนะหนูไม่ค่อยว่างด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่ง หนูก็แบบว่าไม่ค่อยได้อยู่ในแบบว่ามาอยู่กับแก๊งเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบว่า เออออกดีกว่าอะไรอย่างนี้
ไม่ว่างหมายถึงยังไงเพราะตอนแรกเห็นแมมบอกว่าแมมจะว่างแล้วป้าฝึกงานเสร็จ
คือหนูจะพูดไงดี
พูดได้เลย
คือหนูอ่ะเข้าใจทุกคนพี่หนูไม่อยากเอาเปรียบใครเลยแบบเวลากิจกรรมอะไรเงี้ยหนูก็แบบไม่ได้เล่นเพราะว่าหนูก็ไปเล่นกับแฟนหนูไงอะไรเงี้ย
ไปเล่นกับแฟนคือยังไงนะ
ก็แบบหนูก็
แบบเมืองอื่นเหรอหรืออะไร
หนูก็อยู่แต่กับแฟนไง หนูก็เลยแบบไม่อยากให้แบบตัวเองรู้สึกว่าแบบว่า
สองคน
มีแก๊งอยู่แล้วหนูไม่ได้ทำอะไรอ่ะเพราะหนูรู้สึกว่าหมด feel ไปนิดนึง
อยู่กับแฟนคือยังไงนะงง
ก็แบบหนูไม่ได้แบบไปไหนทำอะไรเลยไงพี่แม่
คือก็คือไม่ว่างเข้ามาเล่น AirDrop เลยถูกไหม
ใช่
ยังไงวะงง อืม
แม่งเอ้ยรถผม
ไม่คือมันไม่มีปัญหาหรอกถ้าแหม่มแบบลาแล้วบอกเพื่อนหรืออะไรแต่ตอนเนี้ยคือช่วงเนี้ยคือแหม่มอะหายไปเลยแบบ ไม่ แบบพูดยังไงดีอะแบบไม่ลาไม่บอกเพื่อนหายไปไหนไม่บอกเพื่อนเลยนึกออกไหม คือถ้าลาแล้วแบบพิมพ์ไว้หรืออะไรล่วงหน้ามันไม่มีใครว่าอะไรเลย
เออหนูเข้าใจ
แล้วเรื่องที่แบบไม่ค่อยมีเวลากับแก๊งอะเพื่อนก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนี่ถึงหาแฟมไทม์ให้เพื่อนมาเล่นด้วยกันไง
หนูเข้าใจอยู่พี่
ก็คือแบบทุ่มหนึ่ง AirDrop ก็คือมาไม่ได้เลยถูกไหม
คือมันไม่ใช่เชิงมาไม่ได้อะพี่
คือแบบไม่อยากเล่นแล้วหรอหรืออะไรนะ
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ